ก็ สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูบี้ Channel นะครับ ซึ่ง วันนี้ก็นำรถปูน เป็นแบบใส่ถ่านนะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านทั้งหมดสามก้อนนะครับ แล้วก็จะมีล้อหมุนตรงนี้ ล้อหมุนตรงนี้ต้องลองดูก่อนนะครับว่ามันจะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คันเก่ากันชนหน้านี่หักไปนะครับ ก็ซื้อมานานแล้วครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว น้องๆลองดูได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ล้อหมุนไม่ทำงานนะครับ แต่ระบบไฟยังทำงานอยู่นะครับ